ว่าดีทางส o o ตอนนี้ เดินทางจากโกกปก,ก,ก้ลงมาพักนึ่งคือทางขึ้นอาลงเลยในพักู่อนเดินทางทาง,ทาง,ทางขง้าปเดินทางระหว่างเมืองห้วยทายแข่งโปงก้ไปถึงลงาบางเนาะวันนี้พวกเขาก็ได้มาพักอยู่บ้านพัก BKZ d เเ พิจกับพอนะาหงแฮมปแมหนึ่งบรรยากาศการขึ้นมาทางทางขึ้นห้แมนี่มันถักน้ำทำซับถ่ายห้งมเศ้าทากนั่งเป็นทางลาวอยู่อดี้ทางลาวเปิดทางไทยเรียบทางั้เด้อ

เป็นทางขึ้นปันทักพิดเ,เท่าหรือว่า,าเป็นองคแคมเพชรโชคใสเนาะ้าว่าท่านผู้สมท่านใดยังมีความประสงค์อยากนา้เดินทางเป็นแอดเวนเจอร์เนะาะระหว่างแข่งโบแก้วลงขงบงังจากลงขงบงังถึงแข่งโบแก้วบรรยากาศสุดยอดอาตามที่คลิปทีพวกเขา ทางโซนเขาได้ลงให้โส,สมน์หนาะมันเป็นบรรยากาศเือว่า,า,าเงากทารที่เจ้าเดินทางมาเนาะหลาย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 โมงเนาะในได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนะาะนั่นก็เป็นบ้ารทำเมืองไทยาป,าง,า,งา,ปางสร้างเนาะาปงสร้างบนบนอะไรเนี่ยเขมสร้างเนาะ นี่โฮแฮมเฟ็ดอีไซด์เนาะอะเนียวชินุ้นนนนงหนาไปที่บนาบานพักบิ๊เคซเนาะอันนี้คือบรรยากาศของมินานอาหารอาหารครอ,เเอ,อ,อบ,เบเจได้เลยตนักท่าแบบเยียบเยียแบบง่ายๆตรง ผ่านมาสมบิคซีกตะวันอมับ เต็มตลอดเนาะมื่อคนนี้ก็เต็มเมื่อคนนี้ก็เต็มเนาะอาถามมาเจ้บอกว่าแต่เนี่ยอันนี้เป็นคือ PKC ีซีเกทเาถ้าท่านใดมีความปรใจอยากจะมาพักผ่อนกับอารมณ์หรือว่าจะมาแบบใอ้เวนเจอร์สักเซิร์นได้เลย บีเคซีเก็ตเฮาเพิ่นเฮ็ดดีตอนทำมาจนะันเนาะนอกจากนั้นเพิ่นก็นม,มีมีอาหารเนาะมีอาหารรวมทั้งผักฟอกก็เป็นนะนะสั่งต่อ ราคาที่ผักมาะลไม้ลดลงคับ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศของเพื่อนเนาะอืเจะขวางคนน,นั่งเลยคุณอ่าเนี่ยนำให้ท่านผู้ชมได้หู้เนี่ยว่าการเดินทางระลำบากแบงไปหลวงพ่อบางเนี่ยว่าอัานณาหลวงพ่อบางเสรักแบงแล้วแบงถึเงินนะพวกแก้วนี่เขาใช้เวลาดนปันไดแล้วก็ในฐานะทนี่ ่านเป็นนาะเจ้ากองพื้นที่แถวนี้เราบอกว่าจะเป็นเจ้ากองเกตเ้าหรือว่าบริหารโรงแรมตรงนี้อยากให้นำมนาะทานผู้ชมถ้ามีโอกาสมาเย่ามหรือว่ามาผ่านแถวนี้นแบบแอเนเจอร์ับท่านให้ให้คนนำผู้ชมปักแบงถือว่าอะไรนะเป็นเมืองพันคนที่ไปล่วงหัววางลงเหือจากบ่อกแก้วก็ต้องได้มาพักแหมคืนนี้ จากลหาบางขึ้นไปโบกแกว้วก็ต้องเดยมาพักแฮมคืนน่แหลสถานที่ท่องเที่ยวก็มียูวันชนเผาบ่อไม่หมดเยอะๆเพราสชนเผานี่จะปกแบงไปหาบ้านชนเผาไก่หรอกระโไก่ทุ้งเที่ยวนี้เหม็นบ้นนานชนเผาหมดเลย<อ>ขึ้นไปแต่า่านมันแต่ว่าท่องเที่ยวนี่มึงปะแบงนมีบ้านชนเผาไม่อยัง มีน้ำตกมีอย่างบอมีน้ำตกน้ำตกมันก็อยู่อยู่ไกลเของบุคคลนานะพี่สร้างเออแถมสร้างก็มีของแคมสร้างมีทั้งป่านาฟ่ารังปองของนั่นเนาะไม่แหลยแล้วเกี่ยวกับป่านาค่าใช้จ่ายในค่าที่พักเรี่ยงอัป่านหนึ่งหนึ่งมีอเไรบ้างบ้านแขกคนจะมาพักท่องเที่ยวคนจะกวนเที่ยวสวนเนี่ยค่าพักที่พักนี่อยู่ปักแบ่งในวัตถอเทียบใส่ดวงว่าวบ่อวังเยียงบ่ ไปที่เคยประสบมาเนาะที่เคยไปเที่ยวไ,ไปยังมาเขาแบ่งเท่าราคาเป็นกันเองอพเพราะว่ามันเป็นเมืองที่เงียบสงบนะเงียบสงวนแล้วเป็นเมืองแบบเป็นยาก,กาศแบบแบบแบบธรรมชาติเนาะฟากนั้นก็เป็นภูแล,นนนนแล้วก็มีมีน้ำผ่องา่านทางเหือละวฟากนี่ทางอ้อมู่บ้านก็เป็นภูเขาถ้า เทียบเสียดเชียงใหม่ก็คล้ายๆกับแม่กำปองเนาะเู้ใดเดินไปเชียใงใหม่โอ้บรรยากาศสุดยอดนะเอาข้าใจนะเมื่อนาเจ้า,จาของบี <K> เคเกตเฮาเนาะบีซีบีเคซีเกตเฮาส์ผู้ใดที่ต้องการอยากจะมาพักหรือว,ว่าได้พานแถวนี้ก็ขอ,ขอเซิร์เดอร์ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบสุดยอดเลยเอาอขอบใจเนาะแล้วตอนนี้เขาจะนำมาทานไปับชมบรรยากาศรอบๆห้านอาหารเนาะฟังนั้นเป็นแคมป์สร้างเนาะ เย้าเห็นนี่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเจดโมงเช้าเนาะจะต,ต้องไปนี่เป็นร้านที่สงงาเสงเผือโซมบีว่านั่นเป็นห้างอาหารเนาะอันนี้เป็นสภาพของตาหงแ์เฮีเนาะทึ่งราชาขอร์บีเคซีเพื่อนก็นเป็นผู้บริหารอแถวนี้เนาะอ่าพอสันก็คอรเคียนเซินเนาะทันทีต้องการแต่ว่าพักกับเขาเฮียนเซินทันเลยเนาะ,อะ แล้วก็อันนี้เป็นฟังกนันเป็นแคมสร้างเ,เนาะแคมสร้างเป็นบรรยากาศชุดยอดท่านผู้ชมเป็นเปืน,าานอาูเนี่ยเป็นไปตกแบงเออไปโบ่อแก้วเนาะยว่เขาผ่านมาแล้วมืงเนี่ยจะลองลองนี้จากนี้ไป